จุไม้ขีดไฟ จานน้อยเดียวดายแอบรักดอกทานตะวัน จุดตัวเอง ใช่ใช่ไหม อ๋อใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องจุดค่ะ อีกท่อนหนึ่งต้องจุดอีกค่ะ ว่างหนูก็จะไปรับจ็อบเป็น brand ambassador ให้กับสินค้าจำพวกพลังงานนะคะ เชิญค่ะ ต้องเช็คถูกๆไหมคะเชิญค่ะไปเลยโอ้ยหลุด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 
ที่คุณพูดมาเนี่ยมันมันเหมือนพริตตี้ไหม
พริตตี้แบบนั้นสวยเป็นส่วนๆค่ะ ส่วนหนูสวยแบบองค์รวมค่ะ
มีอะไรฮาก็ว่ามาเลยครับ
กุ้งอะไร มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ กุ้งกุลาร้องไห้